ความคืบหน้าคดีคนร้ายร่วมกันก่อเหตุอุ้มฆ่าโหดนายวราพงศ์หรือดีเจเตเต้วันนี้นะคะพลตำรวจโทนายวัฒน์ ผะเดิมชิดผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7เดินทางลงพื้นที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีเพื่อประชุมร่วมคลี่คลายคดีกับเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวน มีรายงานว่าใช้เวลาประชุมนานกว่า2ชั่วโมงค่ะแล้วหลังจากประชุมเสร็จนะคะพลตำรวจตรีพรชัยชลอเดชผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีก็ออกมาให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนว่า ขณะนี้ศาลได้อนุมัติหมายจับผู้ต้องหาในคดีร่วมกันอุ้มฆ่าดีเจเตเต้แล้วจำนวนทั้งหมด5รายที่จับได้แล้วเนี่ยมี1รายชื่อว่านายธนเดชเชื้อทองส่วนผู้ต้องหาที่ถูกออกหมายจับอีก4รายขณะนี้ตำรวจกำลังกระจายกำลังกันออกติดตามจับกุมตัวก็คาดว่าน่าจะหลบหนีอยู่นอกพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีไปแล้วแต่ไม่ได้ไปไหนไกลคือไม่ได้เดินทางออกไปถึงต่างประเทศนะคะทั้ง4คนน่าจะยังอยู่ในประเทศไทย ผู้ต้องหาทั้ง4คนที่ยังอยู่ระหว่างการเร่งไล่ล่านี้ เป็นส่วนของผู้ปฏิบัติการค่ะทำหน้าที่ไปตั้งแต่เป็นคนชี้เป้า เป็นคนขับรถแล้วก็มีคนที่เป็นผู้ลงมืออุ้มตัวดีเจเตเต้ไปสังหารโหด ที่เราตามไทม์ไลน์ของเหตุฆาตกรรมนี้กันมาเนี่ยนะคะคุณผู้ชมเราจะเห็นได้ว่าผู้ร่วมขบวนการมีหลายคนดีเจเตเต้เมื่อวันที่ 14 พฤษภาคมช่วงเช้ามืดเขาถูกกลุ่มบุคคลปริศนาขับรถตามประกบก่อนถูกอุ้มหายขึ้นรถไปหลังจากนั้นผ่านไป 3-4 วันก็มีรายงานข่าวว่าพบร่างของดีเจเตเต้ที่จังหวัดกาญจนบุรีสภาพศพหน้าหดหู่มากถูกมัดมือไพล่หลังแล้วก็ยิงหัวอีก2นัดขณะนี้ก็ยังไม่มีการสรุปชี้ชัดนะคะว่าสาเหตุของการก่อเหตุฆาตกรรมโหดครั้งนี้เกิดจากอะไร มีรายงานว่าในการประชุมค่ะผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 สั่งการว่าหากผู้ต้องหาที่ถูกออกหมายจับทั้ง4คนพยายามต่อสู้ขัดขืนการจับกุมอนุญาตให้เจ้าหน้าที่สามารถปฏิบัติตามขั้นตอนทางยุทธวิธีได้อย่างเต็มที่ และตำรวจยังฝากบอกไปถึงผู้ต้องหาด้วยนะคะหากต้องการจะเข้ามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถติดต่อกับเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือเดินทางเข้ามามอบตัวก็ได้นะที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรี ส่วนของการสืบสวนขยายผลค่ะว่านอกเหนือจากผู้ต้องหาที่ถูกออกหมายจับ5คนนี้แล้วทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีก็ยืนยันนะคะหากสืบสวนไปสืบสวนมาแล้วพบว่ามีบุคคลอื่นเกี่ยวข้องมากกว่านี้อีกตำรวจก็จะดำเนินการกับผู้เกี่ยวข้องทุกคนอย่างไม่มีละเว้นแน่นอนค่ะ ขณะเดียวกันนะคะสำหรับคนที่ถูกจับกุมตัวได้แล้วนายธนเดชค่ะที่บริเวณสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรีทางพนักงานสอบสวนนำตัวนายธนเดชคนนี้มาสอบปากคำเพิ่มเติมปรากฏว่านักข่าวสังเกตนายธนเดชโอ้โหมีอาการเคร่งเครียดอย่างเห็นได้ชัดสภาพคือนั่งเอามือกุมหัวตลอดเวลาค่ะ
ครับตอนนี้ข่าวเริ่มออกมาแล้วนะครับว่าต้นเหตุของเรื่องนี้อาจจะมาจากการที่น้ำซึ่งเป็นสาวคนหนึ่งเนี่ยนะครับไปเที่ยวผับในเมืองกาญแล้วก็ไปพบรักแล้วก็ไปคบกับดีเจเตเต้ขึ้นมาซึ่งปรากฏว่าทั้งคู่เนี่ยจริงๆแล้วก็มีครอบครัวมีแฟนอยู่แล้วทั้งคู่ แต่ปรากฏว่าฝั่งน้ำนะครับ มีแฟนเป็นพ่อค้ารายใหญ่ว่าอย่างนั้นและปรากฏว่า แฟนของน้ำเนี่ยทราบว่าทั้งคู่แอบคบกันจึงมีการเตือนดีเจเตเต้แล้วนะครับว่าให้เลิกคบแต่ว่าทางฝั่งชายนั้นไม่เลิกคบสุดท้ายจึงนำไปสู่เหตุการณ์เศร้าสลดที่เกิดขึ้นดังนั้นต้องดูกันต่อไปนะครับว่าท้ายที่สุดแล้วเรื่องนี้มันจะมีเรื่องของการจ้างวานให้อุ้มฆ่าเกิดขึ้นและจะสาวไปถึงตัวคนที่สั่งการลงมาหรือไม่
ค่ะ